I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ แอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน หากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น TP7 ก็จะเจอเลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาเล่น Iggy ใน rank ประมาณ 130 กว่าดาวนะครับผมก็สำหรับเกมนี้ที่ผมหยิบ Iggy มาเนี่ยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเอลสุเนาะ Iggy เป็นตัวที่จี้เอลสุได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็เลยหยิบเป็นตัวนี้นะเอลสุแบบจะได้ไม่ได้เล่นง่ายๆนะครับ ผมจะโฟกัสเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมจะไม่แบบไปสนใจว่าจะต้องไปต่อเลือดฮีโร่นะ เพราะว่าผมต้องการเดินเกมไวตั้งแต่เลเวล2เลยนะครับ โอเค ตรงนี้อ่ะเพื่อน stun creep ให้เนาะเราก็โฟกัส creep อย่างเดียวแล้วเราก็จะรีบไปเดินเลย เนี่ยผมรีบเซอร์ไพรส์เดิน off ไวนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย mage ทุกตัวแทบทุกตัวจะไม่ค่อยมีคนที่เดินไวแบบนี้นะครับผมก็จะมี Iggy แล้วที่มันเดินได้ไวครับ ตรงนี้ก็น่าจะ1 flick ไม่ก็1 Q อะ เรียบร้อยครับผม first blood ครับ เนี่ยผมจะเดินเกมประมาณนี้ อิกกี้นะครับผม แล้วมันจะทำให้ off เนี่ยได้เปรียบในช่วงต้นเกมเลยเนาะ วีดักครับตรงนี้ ออกมาให้ได้ครับ แต่ว่าตีมี่เราก็ไม่รอดนะครับผม แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้ off แลก roam ผมว่าคุ้มนะครับ โอเค แล้วก็วิธีการเคลียร์ creep ก็ใช้ skill 2นะครับผลัก creep ตัวหน้าเนาะให้มันไปกองกัน3ตัว แล้วก็ใช้ skill 1เคลียร์ไปนะครับ ตรงนี้เดินอ้อมนะครับ แต่ไปเดินลัดแม่น้ำนะตายได้ง่าย ๆ เลย เดี๋ยวเราจะต้องหาเลเวล3ครึ่งหลอดนะครับผมเรามาดู red ให้เพื่อนหน่อยนะว่า red ยังอยู่นะครับ เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยฟาร์มช้านะผมมีไปเวทเขามาเนาะ ก็ไม่ได้ฟาร์มช้าหรอกแต่ว่ามันมีไปเวทมาเนาะฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะมาเวทคืนนะครับ แล้วก็มาส่องๆนะครับ แล้วเราก็มา tag creep ด้วย เพื่อเราจะเอาเลเวล4เนี่ยเล่น mage ต้องหาเลเวล4ให้เป็นนะ ถ้าเกิดแบบเล่น mage แล้วแบบมังกรขึ้น เรายังเวลไม่4เนี่ย อันนี้คือผิดหลักสูตรละ เราเห็นแล้วนะว่าเขาสะบัดไปแล้วเนาะผมก็กล้าเล่นแบบนี้ได้เลยเนาะ เนี่ยเขาต้องการเลือดครับเก็บไปก็เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเรามาซ้อนแล้วครับตรงนี้ก็เดินไล่ skill หนึ่งไปรัวๆเลยครับผม แล้วผมตามต่อนะเซฟิสไม่ได้เหยียบผมครับตรงนี้ เอาให้ตายครับผมเป็น double kill แรกมาครับเราได้เป็นเซฟิสมาด้วย อิกกี้ไปตัวหนึ่งที่ damage มันเหลือๆนะครับผมเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยมันสามารถโยนได้เรื่อยๆยิ่งโยนใส่ตัวที่มันติด stack เนี่ย skill หนึ่งเนี่ยมันจะโยนได้ตลอดเลยนะครับ ติด stack ก็คือเราปา skill 2ใส่ใครเนี่ยคนนั้นอาจจะติดสัญลักษณ์ที่หัวนะครับแล้วเราปา skill หนึ่งไปเนี่ย skill หนึ่งเมื่อโดนตัวที่ติดสัญลักษณ์นะครับ skill หนึ่งจะ reset นะครับผมแล้วก็ปาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ มันจะมี stack แดงข้างล่างอ่ะตอนนี้ stack แดงอ่ะ stack แดงนะครับผมมี5อันนะก็จะโยน skill หนึ่งได้5ลูกนะครับแต่ถ้าเกิดเราปาใส่ตัวที่ติดสัญลักษณ์เนาะเวลาที่ stack มันลดเนี่ย stack มันก็จะเพิ่มกลับมานะครับมันจะประมาณนั้นมันเลยปาได้เรื่อยๆนะครับ ผมเดินมาเติมบนนะตรงนี้ โฟกัสที่อิลูเมียก็ได้นะครับเขาน่าจะเหลือแค่สะบัดปะ ไม่น่าจะมี flick ถ้ามี flick คง flick แล้วนะครับผมตรงนี้เรียบร้อยครับอิลูเมียไม่ได้เล่นครับ เดี๋ยวเราเดินกลับกลางต่อ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเล่นบนต่อนะเพราะว่า creep กลางอ่ะคือมันเข้าแล้วนะ เรารีบกลับมาเคลียร์กลางเลยดีกว่านะครับเพื่อแบบให้ป่าหรือว่า off เนี่ยเขามาเล่นกลางเนาะ เนี่ยถ้าในกรณีที่ off มาเล่นกลางแบบนี้นะแล้ว off เราเนี่ยจะได้เคลียร์ก่อนครับผม off เราได้เคลียร์ก่อนก็มีโอกาสที่จะได้ดักฉีนะอาฉีอยู่พุ่มหน้าครับพยายามเช็คเขา เราไม่ไปไหนเนาะเราก็รอรับเลนกลางนะครับ ผมกล้าที่จะเดินแบบนี้เพราะว่าผมดูแล้วว่า ป่าเนี่ยก็น่าจะเข้าป่าไปฟาร์มครับส่วน mage เพิ่งเกิดผมก็เลยกล้าเดินแบบนั้นเนาะอันนี้ก็คือการอ่านลายเดินของฝั่งตรงข้ามเนาะอ่าน timing ฝั่งตรงข้ามว่าเขาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวป่าเนี่ยจะมาจบเล่นที่เลนบนนะครับผม เห็นปะเนี่ยเห็นปะคือป่าจะมาจบบนอ่ะอย่างนี้เราก็เดา timing ป่าได้ละ โฟกัสอิลูเมียไปก่อนอิลูเมียนี่ไม่มี flick ไม่มี skill หยุดผมก็ยาวๆครับ เราเล่นต่อได้นะถ้าเกิดเพื่อนเล่นอ่ะ เพราะว่าเขา skill ไปหมดแล้วเนาะ อุ้ยเพื่อนโดนจับอ่ะทุกคนไม่ทำไมมีจับอีกแล้วอ่ะ แทกให้ครับตรงนี้ โอ้โห นิดเดียวทุกคน อ่านนิดเดียวนะ
Your team has destroyed a tower.
อุ๊ยลองโดนครับ โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะเอาเท่าที่ทำได้ครับ อย่างน้อยเลือดเขาก็ครึ่งหลอดครับผมมีโอกาสที่เขาจะ warp กลับไปเติมเลือดที่บ้านนะ แต่ตรงนี้เราเคลียร์กลางครับเราก็เดินไปเล่นบน ไปเดินบนครับผมเราได้เซฟิตมาแล้วเราแลกกับ carry ไป ผมติ๊กบอกเพื่อนเลยนะว่าให้เอาแบบให้เล่นเลยเพราะว่าผมมาละ เนี่ยการติ๊กบอกเพื่อนสำคัญนะทุกคนมันเป็นการสื่อสารที่ดีแบบอย่างหนึ่งเลย โอเคตายครับผมสวย เรารับเลนบนต่อนะเพราะว่าเลนบนอ่ะมัน creep ชนนะครับโอ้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  โอเคถอยก่อน มีอีกลูกนะระเบิดอ่ะ โยนไปขู่ครับ โยนให้รู้ว่าแบบเอ้ยเราก็แรงนะระวังไว้ <laughs> โอเคเคลียร์ creep ก่อนนะ ผมได้เป็น Boomstick มาแล้วอันนี้คือจะแรงมากๆ
Child.
แล้วก็สำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับผมยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะเผื่อใครแบบดูเพลินแล้วลืมกดติดตามลืมกดไลค์นะครับฝากหน่อยนะครับ โอเคตรงนี้ fight กันต่อ เพื่อนเหยียบมาครับ โอเคอู้ อีกออกมาก่อนเลย โยนบอลกลับไปหนึ่งลูกครับปัง เกือบตุยครับผม เดี๋ยวผมเคลียร์กลางก่อนแล้วก็เดี๋ยว warp กลับบ้านนะครับ ที่ตรงนี้ผมยังไม่อยากรีบ warp เนี่ยเพราะว่าเสียดาย creep ตรงกลางไงทุกคนเราก็ต้องหาเงินด้วยนะไม่งั้นมันจะจนนะครับ
Small like this. Let me power. Surging power.
โอเคผมต้องโฟกัสเอลสูนะต้องโยนให้หนึ่งลูกให้เขากลัวหน่อย ไปหายไปประมาณ40 เปอร์นะครับ ได้อยู่ โอ้โห combo นี้ อิลเมียเปิด map เอลสูซูมครับ combo ไล่ดีมากๆเลยนะเนี่ย แล้วเกี่ยวมาอ้าวเป็นเรื่องแล้วอันนี้สวยครับ ในป่ามีนะ ผมมาครับ รอผักโป๊ะผักไปแล้วโยนครับ แล้วบอมไป ไม่ถึงครับผม ไม่เป็นไรนะ
I'm just a child. My flames.
โอเคเดี๋ยวผมกลับไปรับกลางดีกว่าเพราะว่ากลางมันยังมีป้อมอยู่ เสี่ยงอยู่นะเดินตรงนี้แต่น่าจะเดินได้ โอเคเดินได้ครับ
Skills of a genius.
ขอต่อเลือดหน่อยขอต่อเลือดหน่อยอุ้ยจึ๊บจึ๊บ ไม่โดนนะครับถ้าเกิดผมมีอันตินี่เอลสูตายได้เลยนะครับแต่เราก็อาจจะโดนซูมตายเหมือนกันนะถอยออกมาก่อนครับ
You think I'd be interested in something small like this? Let me see.
เดี๋ยวเคลียร์กลางต่ออีกเว็บนึงโอ้โหโดน ulti อิลูเมียอีกอะ
The Black Magic Genius!
<laughs> โอเค ระวังล็อกซี่ฟรีครับผมไกลๆเลยแล้วกันนะ แกกลางก่อนครับ
Surging power.
โอ้โห แล้วเพื่อนผมตี dark กันตั้งนานแล้วมันมายืนทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมขอแวะ แจ้งเวลาลงคลิปหน่อยนะบางคนเนี่ยยังเข้าใจว่าผมลงคลิปแบบตอนเช้าอยู่นะครับผมตอนนี้ลงคลิปช่วง 10 โมงแล้วนะครับผมวันเว้นวันนะเข้ามาวันนี้ไม่เจอพรุ่งนี้ก็เข้ามาก็จะเจอคลิปนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ
I am Black Magic.
ไม่คือยังไม่ได้หายไปไหนเนาะยังคงทำคลิปอยู่แต่บางคนแบบเข้าใจว่าผมหายไปก็เลยแบบไม่ได้แวะเข้ามาในช่องแล้วจริงๆคือยังอยู่นะครับผม ยังไงเนี่ยก็ฝากช่วยกันแชร์หน่อยนะช่วงนี้นี่ต้องสู้กับ engagement หน่อย รู้สึกว่าช่องเราเนี่ยจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับคลิปไม่ค่อยฟีดเลย แล้วก็ช่วงนี้ผมก็พยายาม stream ด้วยนะไม่ฉี เอามาก่อนเลยครับ โอเค ไปหนึ่งลูกโดนเข้าไป3แล้วไหลไหมแล้วไหลแล้วครับผม โอ เคโดนอิลูเมียขัดนะครับ เข้าล่างได้อยู่ปะ ไม่มี ulti โยนให้อ่ะผมว่าน่าต้องเติมเลือดปะ ผมไม่มี ulti เล่นให้นะแต่ว่ามี skill ช่วยครับ skill หนึ่งครับโยนไปครับเราได้มาหนึ่ง kill ครับผม เพื่อเราชุบขึ้นมาครับตีมี่พยายามบังครับผม โอ้โหเล่นกันดีจัด ผมอยากได้อิลูเมียจังเลย
Think I'd be interested in something small like this?
ถ้าเกิดผม ulti มาให้อิลูเมียได้นะ
Me see.
อูแต่ฉี่มาโอเค bye bye เลย bye bye เลยแบบนี้ เดี๋ยวเรา warp กลับบ้านก่อนนะ
Skills of a genius!
ตูมแล้วไล่ครับแล้วไล่ครับจังหวะนี้ครับ ป๋าสองไปครับแล้วไล่ต่อครับผม โอเค น่าจะจบแล้ว ไม่น่าจะต้องเหนื่อยกันต่อแล้วครับผม แต่เกมนี้ครับอิกกี้ผมนี่ได้เล่นจัดอะบอมไป คุ้มคาบ้านครับ เอาต่อสวย เอ๊ะ น่า GG แล้วผม ตีบ้านครับตีบ้านก็จบเลยโอเคสวยครับผม อิกกี้ก็ยังคงเป็น mage ที่ก็ยังเก่งอยู่นะครับผมแต่ว่าต้องเลือกเกมหยิบมาเล่นหน่อยอะ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็น คาเฟ่ อย่างเงี้ยคือจะเล่นยากหน่อยนะ คาเฟ่เอเลนดอร์อ่ะอิกกี้จะเล่นยากนะครับเพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ออกธนูตีไกลพอมันออกธนูตีไกลเนี่ยระยะมันไกลกว่า skill หนึ่งของอิกกี้อ่ะอิกกี้มันยังไม่ได้ทันที่จะเอา skill หนึ่งไปแปะเลยอ่ะคือมันก็จะตายแล้วนะครับผมมันค่อนข้างแค่มันค่อนข้างแพ้ carry ไอ้พวกนี้นะที่มันแบบตีไวๆเดินไวๆตีไกลๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดเจอเป็นสจวตเจอเป็นเอลสูอะไรเงี้ยอ่ะสามารถหยิบมาเล่นได้นะ หรือว่าฝั่งตรงข้ามเป็น mage เช่น เป็น mage โกล่านี่ก็หยิบมาเจอยากครับเพราะว่ามันเคลียร์ creep ยากเนาะแต่หลักๆเนี่ยผมจะ หยิบมาเอามาแก้เอลสุนะครับผมหรือว่าแบบเกมไหนผมอยากเล่นฝั่งนู้นตัวล้วงผมไม่ได้เยอะผมก็จะเล่นนะครับผมจะประมาณนั้นเนาะ เวลาที่ผมจะหยิบ Iggy มานะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Living in a fantasy. When I kiss her, I don't know.